นะ
โน่หล่อจัง
ไป
พี่โน่เทสไมค์ช่องวันไหม
F1 ครับ
พี่โน่ถือได้ใช่ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวพี่โน่ต้องถือไปไม้นะ
ท่าที่5นะ30
หน้าสวยด้วย
ครับ ถ้าฝืนไปมากกว่านั้นเดี๋ยวมันจะตลกนะ
เอาเมื่อกี้
ก็ไม่เคยว่าต้องมาเล่นคอนเสิร์ต ใช่ครับ ทำมากเราก็เตะบอลก็วิ่ง ก็เล่นกล้ามท้องปกติแต่ว่าแพลงค่อนข้างจะ มันเหมือนกับว่าเป็นส่วนประกอบหนึ่งแต่ว่าไม่ได้ทำประจำไม่ได้ทำนาน
แต่ยังถ่ายแบบ
ลองทำอยากลองว่าแต่ละท่ามันรู้สึกยังไง
แต่ยังถ่ายแบบ
ไหวไหมครับ ไหวนะ ไหวแต่ว่า ถ้านานไปมันก็สั่น ก็ยากดีโดยเฉพาะท่าสุดท้ายนะครับที่เขาเพิ่มมาเป็นข้อ อันนั้นมันต้องใช้ทุกส่วนจริงๆเลยก็แต่สนุกดีนะ
ต้องถ่ายแบบ
อะไรนะ ดีครับดีเราต้อง ถ้าเราได้ออกกำลังกายก่อนที่จะมาถ่ายก็จะดีมากเพราะว่า มันก็ทำให้ร่างกายมันดีด้วยมันก็สดชื่นครับสมองมันก็คิดไวใช่ไหมล่ะเวลาเขาอยากจะให้เราทำอะไรมันก็พอร่างกายมันตื่นตัวหมดแล้วมันก็เข้าใจได้เร็ว
ก่อนเข้าหน้าเซตต้องมีไปปั๊มกล้ามแบบณตอนนั้นเลยไหมแล้วก็เข้าไปถ่ายเลย
ทำ เพราะว่า ตัวนั้น นะครับตัวนั้นแต่ว่าสิ่งที่ ผู้กำกับอยากได้หรือแม้กระทั่งนางเอกหรือบางเล่มที่เขาอยากได้เขาอยากเล่นกล้ามเนื้อให้มันชัด ต้องการกล้ามเนื้อใหญ่เราก็ต้องพัฒนา เราก็ต้องออกเยอะนะครับก่อนเล่นก็ต้อง เอาเวลาไหนฟิตนะครับ ถือว่าโชคดีครับที่ เวลาเราเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยมันเป็นเหมือนกับเรา burn ไปในตัวด้วยนะครับเพราะว่าเราเล่นทั้งชั่วโมงกว่าแล้วก็ ครับเหมือนกับ กิจกรรมที่เวลาเราว่างเราไปเล่นอย่างเตะบอลชกมวยอะไรเนี่ยมันก็เสริมสร้างให้กล้ามเนื้อเราด้วย มันเป็นไปตามธรรมชาติอยู่แล้ว เราไม่ได้ใช้ อะไร เพราะฉะนั้นก็ดีนะครับ พอใจนะแต่ถ้า พอใจครับพอใจ กับระยะเวลาที่เรา
ถือให้ไหม
ตัวเล็ก
ถือให้ไหม ได้ให้ถ่ายแล้วได้สบาย
เออ ชัดอยู่
ถอดเสื้อเราก็ผู้ชายถอดเสื้อปกติเราอันนี้ไม่ค่อยเขินหรอกแต่ถ้าจะต้องมาใส่ กางเกงแบบว่ายน้ำรัดๆอะไรเงี้ยผมว่ามันไม่ถนัดนะครับ ให้เราถอดบนเวทีคอนเสิร์ตอันนั้นน่ะถนัดกว่าหมายถึงว่า มันเป็นไปตามธรรมชาติกว่าใช่ไหมล่ะแต่ถ้า จริงๆ มีครับแต่ว่าเราก็ไม่ได้รับ
ในเวลาพักเขิน
ไม่เหมาะหรอกครับเราไม่นักร้อง
ไม่ตัวเรา
ไม่ใช่ว่า ผมว่าเราไปดูในแบบ ดีกว่าครับดูในแบบมืออาชีพอะไรเงี้ยเลยครับ ผมไม่รู้เลยครับ
ที่นู่น
ดีผมก็ดีใจที่หนังสือขายดี คือว่าผมดีใจกับทางธุรกิจเขาเพราะว่าเขาติดต่อให้เรามาเดินแบบเอ้ยไม่ใช่มาเดินแบบมาถ่ายแบบเราก็อยากให้กระแสตอบรับที่ทางหนังสือได้รับมันดีใช่ไหมล่ะพอเรารู้ว่ามันดีหนังสือขายได้ดีก็ดีใจกับทีมงานแต่ตัวของผมเอง มันไม่ใช่อาชีพของผม
ได้ข่าวว่างานยากเหมือนกัน
ได้ ดีใจแฟนๆทุกคนที่ยังซื้ออาจจะเป็นเพราะนานๆทีเขาได้เห็นแบบ ผมมาถ่ายหนังสือแบบนี้
feedback ดีมีถอด ต่อไป
ไม่
แล้วมีเรื่องอื่นติดต่อไหมอยาก
มีแต่ว่าเราก็บอกไปแล้วว่าเราไม่รับแล้วเพราะว่า สำหรับที่จะถอดเสื้อแบบเนี้ยในปีเนี้ยผมว่าพอแล้วถ้าเป็นปีหน้าแล้วเราฟิตให้หุ่นมาอีกแบบนึงอาจจะ ให้มันใหญ่ขึ้นไหมหรืออะไรก็แล้วแต่ทางแล้วแต่ระยะเวลามัน
ก็ถามนิดนึงเนาะ ถึงเรื่องของ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ถามมาเถอะ
เรื่อง แทนที่ผ่านมา เราอยากให้
ผมว่าเนี่ยผมว่าเราต้องฟังที่เขาสื่อนะ เราต้องฟังว่า ทั้งผมทั้งแพท เราพูดถึง มันไม่ใช่สิ่งที่แพทถามว่าแพทพูดเฉยๆ แพทก็พูดตรงๆผมพูดอย่างนี้ แต่ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้คือพอมันมีคนรักคนเชียร์มันอาจจะทำให้ คนมันไปโฟกัส อีกแบบ ซึ่งไม่ว่ามันจะออกมาในรูปแบบไหนถ้าเกิดว่ามันทำให้ใครได้รับผลกระทบ ผมรับผิดชอบ ครับก็ต่อไปนี้ ถ้ามันเป็นความต้องการของทุกคนจริงๆนะ ผมก็จะไม่พูด ผมก็จะไม่พูดถึงเลยนะครับ โถพี่ เวลาในอยู่ในบนเวทีคอนเสิร์ตในโชว์ เอาเป็นว่า ไม่ต้องให้ผมอธิบายดีกว่า
อืม
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันออกมาในแบบนี้ ใช่แล้วมันเป็นข่าวอย่างนี้นะ
อืม
ผมก็จะไม่พูดแล้วกันแต่ว่าผมเชื่อนะว่าพี่ผม
มันเป็นส่วนน้อย
ใช่คือว่าผมถามจริง สำหรับคนที่ไม่ได้ฟังจริงๆนะ คำพูดไหนผมเคยไม่ให้เกียรติใครบ้าง
อืม
ผมมีคำพูดไหนไหมที่ ผมพูด ให้เขาเสียของ
อืม
มีไหมคำ
อืม
แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่า มันออกมาเป็นแบบนี้หรือว่าได้รับผลกระทบแบบนี้ ข่าวออกมาในลักษณะนี้ ผมไม่มีปัญหาเลยถ้าต่อไปนี้ก็จะไม่ ไปพูดหรือไม่พูดจริงๆไหม อธิบาย คือว่า ผมรู้ผมเห็นข่าวแล้วนะครับผมเห็นข่าวผมเห็นหัวข้อข่าว
อืม
ตอนแรกที่ผมเห็นหัวข้อข่าว ผมก็รู้สึก แปลกใจนะรู้สึกแปลกใจกับหัวข้อข่าวที่ออกมา ผมก็เลยต้องไปดูสัมภาษณ์เต็มๆพอผมไปดูสัมภาษณ์เต็มๆผมถึงได้เข้าใจว่า บางทีเราต้องฟังให้หมดฟัง
อืม
สิ่งที่เขา พยายามจะสื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
เพื่อความสบายใจของทุกคน ผมก็จะไม่พูด
อืม
ผมก็จะ ไม่ไปยุ่งไม่ไปพูดถึงดีกว่า
ตัวพี่แพทเองมีแบบว่าไม่ตอบตรงที่มาทำความเข้าใจกับเขา
คือว่า อย่างที่ผมบอกนะคือผมได้พูดไปแล้วว่า ผมกับแพทเนี่ยเราเป็นเพื่อนกัน
อืม
และสิ่งที่ผมต้องการ คือผมรู้สึกว่าความมิตรภาพอะมันสวยงามที่สุดมันดีที่สุดที่มันจะเป็นแบบนี้ นะครับแต่พอมันมีการไป เหมือนกับพูดต่อๆกันมีหลายความเห็นที่ออกมาหลายความเห็นแล้วทำให้เป็นเรื่องไม่จบสักที ทำให้หลายๆคนแฟนๆบางคนเสียใจหรือบางคนกลายเป็นว่าต้องมาทะเลาะกัน จากสิ่งที่มันแทนที่มันจะเป็นเรื่องที่มันจรรโลงโลก
อืม
เป็นเรื่องที่อ่านแล้วมีความสุข มันเริ่มเปลี่ยนประเด็นไปในทางอื่นกลายเป็นในเรื่องของ ไม่รู้นะผมว่า มันเป็นเพราะว่า อาจจะเป็นเพราะพอพูดเยอะมันก็เป็นเรื่อง เป็นประเด็นเยอะแยะเอาเป็นว่าก็ไม่พูดดีกว่าคือว่า ผมผิดเอง ที่ ที่ผมพูดเอาตรงนี้แล้วกันว่าผมผิดแล้วก็ ต่อไปนี้ผมก็จะระวังคำพูดผม ครับถ้าคำพูดไหน ที่ผมพูดถึงใครก็ตามทำให้ แฟนๆเสียใจ ทำให้ใครได้รับผลกระทบผมก็ขอโทษด้วยต่อไปนี้ผมก็จะไม่พูด
โน่สบายใจไหมคะ ต้องไม่พูดถึงเขา
ไม่มีปัญหาเลยครับไม่มีปัญหาเลยแต่ว่า แม้ที่คนทุกคนรู้ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์รู้ว่าเราพูดถึงอะไรแล้วเราสื่ออะไรสิ่งที่เราพูดไปคนดูเขาก็มีความคิดเขาก็ต้อง คนล้านคนฟังเนี่ย จะให้คนทั้งล้านคนเข้าใจไปในทางเดียวกันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ ใช่มันก็ต้องมีทั้งคนที่ ใช่มันก็ต้องมีทั้งคนที่เข้าใจและไม่เข้าใจมีคนที่จริงจังว่าคำพูดนี้คือคำพูดที่จริงจังนะเนี่ยห้ามพูดห้ามยุ่งห้ามอะไรอย่างนี้ มันก็ต้องมี คนที่เขารู้ว่าเราพูดเพื่อ entertain เพราะเขารักทั้งสองคนเขาเชียร์ทั้งสองคนให้เป็นเพื่อนกันเป็นอะไรเขาก็เข้าใจ ผมเห็นนะครับแล้วผมรู้แฟนคลับโน่แพทเขาไม่ได้มีกันสองสามคน เขามีกันหลายคน ส่วนใหญ่เขาเข้าใจ แล้วเขาก็รู้เขารักเขาไม่ได้รักเพราะว่าให้ผมกับแพทมาเป็นแฟนกันหรอกครับเขารักเพราะว่าเขามีความสุขที่ว่าเวลาผมกับแพทออกรายการด้วยกันแล้วมันสนุกเขาเมตตาเขาเอ็นดูทั้งแพทและทั้งผม แต่ไอการที่ข่าวมันมาไม่จบหรือว่ามันมีเรื่องกลายเป็นมาทะเลาะมาด่ากันเนี่ย ผมว่าอันเนี้ย ผมว่ากำลังเข้าใจกันผิดนะครับแล้วก็ แฟนคลับของแม่แพททุกคนเขาไม่ได้เป็นแบบ นะครับถ้าจะปกป้องถ้าจะพูดให้ถูกเนี่ย ผมว่านี่คือสิ่งที่ถูกนะครับแฟนคลับทุกคนเขาไม่ได้งี่เง่านะครับเขารู้ว่าอะไรเป็นอะไรเขารักจากใจจริงของเขาแพทไปงานเขาก็ตามไปเชียร์แพทผมไปงานเขาก็ตามไปเชียร์ผมเขาไม่ได้มาว่าต้องมาจริงจังหรอกครับว่าโอ้โหต้องเป็นผัวเป็นเมียกันต้องเอากันให้ได้มันไม่ใช่ฮะคือว่าถ้าเกิดว่า จะเล่นเรื่องนี้เนี่ย ง่ายๆนิดเดียวเลยคือต่อไปนี้ ผมก็ไม่ต้องพูดถึงอีก และที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าผมทำอะไรให้ได้รับผลกระทบ ผมผิดเองผมขอโทษ ผมว่าจบตรงนี้
จากนี้เราจะบอกถึงใช่ไหมหรือว่าจะเป็นการปิดตำนาน
ผมไม่เคยพูดว่าปิดหรือว่าอะไรเลยนะครับแล้วแม้กระทั่งตัวแพทเองก็ไม่เคยพูดว่าปิด แต่ข่าวลงว่าปิด ถูกไหมครับดังนั้นผมกับแพทก็ต้องร่วมกันตอบ ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ต่อให้พี่ลงข่าวว่าปิดตำนานแต่ถ้าใจเขายังรักอยู่ตำนานไม่มีทางปิดหรอกครับมันเป็นเรื่องของมิตรภาพมันเป็นเรื่องของความรู้สึกดีๆดังนั้น ความสำคัญมันไม่ได้อยู่ที่ว่าข่าวจะลงยังไง กระทู้จะมีกระทู้เข้าใจหรือไม่เข้าใจเรามากน้อยขนาดไหนความสำคัญจริงๆตั้งแต่ต้นของเรื่องนี้คือมิตรภาพที่มีให้กันตั้งแต่แรก ความหวังดีที่มีให้กันตั้งแต่แรก นั่นเป็นสิ่งที่ยังคงอยู่เหมือนเดิม เหมือนเดิมทุกอย่างแต่เพียงแค่ว่า ต่อไปนี้ในการที่ผมจะไม่พูดถึงอีก ไม่ใช่เพราะว่าผมรู้สึกไม่ดีหรือว่าไม่ใช่เพราะอะไร แต่เป็นเพราะว่า เพื่อให้เรื่องมันสงบ ใช่ครับเรื่องมันจบลงแบบนี้ดีกว่าส่วนเรื่องของความรู้สึกอะไรเนี่ย เป็นสิ่งที่
คือ
ใช่เป็นสิ่งที่เรารู้ได้แล้วก็ขอบคุณพี่สื่อทุกคนนะที่เมตตาเราทั้งสองคน มาตลอด แม้กระทั่งวันนี้ถ้าเกิดว่าสีหน้าผมบางทีบางครั้งผมจริงจังอะไรไปนะผมไม่ได้โกรธใครเลยนะผมไม่ได้โกรธพวกพี่หรือว่าอะไรแต่ว่าบางที จำเป็นต้องอธิบาย ชัดเจนนะครับผม
พวกดราม่าที่เกิดขึ้นมันทำให้ความรู้สึกที่ดีต่อเราลดลง ทำให้เราเป็นห่วง
ใช่ครับผม ตัวผมเองกับเพื่อน ก็ เพื่อนมันหวังดีกันได้ตลอดแหละครับพี่ การที่เราได้มารู้จักกัน ได้มาออกรายการด้วยกัน มีแฟนๆเต็มร้านที่เข้ามาดูตีสิบ มันเป็นเรื่องราวที่ดี มันเป็นเรื่องที่มีความสุขครับแต่ว่าเรื่องที่มันต่อยอดแตกบานปลายออกมา ไม่มีใคร เราสองคนก็สามารถฟังเหตุผลที่ทุกคน พอจะได้เพราะว่าแต่ละคนก็ชอบเหมือนกันบางคนอยากให้โสดบางคนอยากให้มีแฟนบางคนอยากให้คู่กัน ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของหัวใจของเราทั้งสองคน ครับ แต่อย่างที่ผมบอกว่ามิตรภาพก็ยังอยู่ ก็ทำงานหนักขอให้สู้ๆครับผม ทำงานหนักขอให้สู้ๆแล้วก็ ผมว่าแพทเขารับผิดชอบตัวเองได้ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ คิดว่าเขาก็มีความสุข กับ ใช่กับชีวิตของเขาในตอนนี้ครับผมดีใจกับเขาเสมอมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานที่เขาเยอะเขามีคนรักเยอะ มีเงิน มีชื่อเสียงเอาไว้ดูแล แม่แล้วก็ครอบครัวของเขา มันก็ยังเหมือนเดิมเหมือนทุกอย่างสำหรับตัวผมไม่ได้มีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงครับเพียงแต่การที่ เราไม่ได้คุยกัน การที่ผมไม่ได้คุยอะไรต่อไม่ได้ไป หรือไม่ได้โทรหาไม่ได้ เพราะว่า เป็นแบบนี้มันก็ผมรู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วนะครับมันสวยงามอยู่แล้วความเป็นเพื่อนมันเห็นไหมครับ กระแสมันจะเป็นยังไงความเป็นเพื่อน ผมคิดว่าแบบนี้แหละ ใช่มันดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ช่วยลงให้ผมสั้นๆก็ดีนะพี่นะ
เดี๋ยวสรุปให้
โอ้โลก